โยสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Free Running 101 วันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของจุดเริ่มต้นของ Parkour หรือว่าประวัติของ Parkour และก็ Free Running นั่นเองครับ แล้วก็ความแตกต่างระหว่าง Parkour กับ Free Running เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เป็นเวอร์ชั่นแบบขอสั้นๆนะครับ ก็จะไม่ลง detail เยอะนะครับ ก็ขอพูดแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับ Parkour หรือ Free Running นะครับจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยมาจากบุคคลคนหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเรียกว่าเป็นบิดาแห่ง Free Running หรือว่า Parkour เลยก็ได้ครับ เขาก็มีชื่อว่าเดวิดเบลนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาเล่นก็คงจะรู้จักกันดีนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่รู้จักก็น่าจะเคยดูหนังเรื่อง B13 หรือว่า Brit Mansion 13 นะครับ ถ้าเคยดูก็นั่นแหละครับผมเรื่องนั้นแหละ ดังมากๆเลยนะครับ ซึ่ง 2 ภาคแรกเนี่ยมันเป็นภาคของฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็พอมันดังเป็นพลุแตกเลยเนี่ย ก็มีการนำมารีเมคในเวอร์ชันของอเมริกันนะฮะ แต่ก็ในนักแสดงนำเดิมนะครับ คนเดิมก็คือเดวิดเบล แล้วก็มาแสดงร่วมกับอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือพอลวอลเกอร์ซึ่งเป็นคนที่ล่วงลับไปเรียบร้อยแล้วฮะ ประวัติเดวิดเบลคร่าวๆแล้วกันนะครับ เดวิดเบลเนี่ยเป็นลูกของเรมอนเบลนะครับ เกิดในปี 1973 นะครับ วันที่ 29 เดือนเมษายนนะครับผม ซึ่งมันก็ตรงกับวันที่ Free Running ทุกคนออกมาเล่น Free Running กันนั่นเองครับ นั่นก็คือวันของ We Jump the World Day นะครับ ก็จริงๆมันไม่ได้เป็นมาตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่าทีมฝรั่งครับเขาก็เลยแบบอยากจะรวมกลุ่มหรือว่าสร้าง community ของเหล่า Free Runner นะฮะให้มันมารวมกันทั้งหมดนะครับเขาก็เลยจัดวันที่ 29 ของเมษายนของทุกปีนะครับในจริงๆ เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อปี 2016 นะครับ ไม่แน่ใจถ้าไม่ 16 ก็ 15 นะฮะ We Jump the World Day ก็เป็นของทีมฝรั่งครับเขาก็จัดขึ้นมาแล้วทุกคนก็เริ่มทำตามกันเรื่อยๆ จนมาถึงปัจจุบันนี้ครับที่พวกเขาจัดในวันที่ 19 เหตุผลมันก็คือ เพราะมันเป็นวันเกิดของเดวิดเบลนะครับก็คือผู้ที่ริเริ่มการเล่น Free Running คนแรกนะฮะซึ่งเบลเนี่ยได้เรียนมาจากพ่อของเขาอีกทีนึงเหมือนกับพ่อเขาเป็นนักดับเพลิง หรือว่าเป็นทหารผ่านศึกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับมาก่อนเนาะแล้วก็เรียนทักษะการปีนป่ายจากพ่อของเขานะฮะแล้วก็ซึ่งเขาก็นำมาต่อยอดนะครับมาเป็น Parkour จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ได้รับการทาบทามให้ไปถ่ายหนังนู่นนี่นั่นนะครับ จนทำให้ Parkour เนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ ซึ่งทีมที่เล่นหลักๆเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของประเทศฝั่งอังกฤษนะครับ แล้วก็ค่อยๆลามมาอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกเลย ณ ปัจจุบันเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักกันดีไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ Free Running เนี่ยถ้าสมมติว่าบอกว่าเป็นวิ่งไต่ตึกวิ่งตีลังกาแล้วพวกนี้ทุกคนก็จะคิดถึง Free Running เป็นอย่างแรกเสมอนะฮะ มาถึงความแตกต่างระหว่าง Free Running กับ Parkour กันนะครับ มันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ เอาจริงๆเนี่ยคำว่า Parkour เนี่ยมันแปลว่าวิ่งทุกที่นะครับ ซึ่งจริงๆมันมีคำเรียกเยอะนะ มันไม่ได้มีแค่คำว่า Free Running กับ Parkour นะครับ จริงๆมันมีคำว่า treasure อีกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า Treasure นี่มันอ่านว่ายังไงจริงๆครับ จริงๆมันคือภาษาฝรั่งเศสนะครับ มันอ่านว่าอะไรไม่รู้อะแต่รู้ว่าอเมริกันเขาเรียกว่า treasure นะฮะ ซึ่งความแตกต่างระหว่าง Parkour กับ free running นะฮะ มันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ Parkour เนี่ยเกิดจากการที่เราเนี่ยวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางครับ ไปทีละจุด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 ไป หรือว่าวิ่งจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งให้ได้รวดเร็วและลื่นไหลที่สุด แต่ว่า free running ก็คือการนำเอาจิมนาสติกหรือว่าการตีลังกาการเกลียวนะครับมาผสมผสานให้มันกลายเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็เน้นความสวยงามของท่าเน้นความ create จริงๆมันมีเยอะนะ บางคนเขาก็มีสไตล์แบบเอากังฟูมาผสมบ้าง บางคนอย่างจ่าพนมเขาก็เอามวยไทยมาผสมบ้างอย่างเงี้ยครับ บางคนก็เอาพวกของ b-boy อะไรอย่างเงี้ยครับก็มาผสมบ้างนะอันวาเขาเอาการเต้นมาผสมด้วยนะเห็นไหมนั่นแหละครับผมซึ่งความแตกต่างเนี่ยมีแค่นี้จริงๆ มันไม่ได้มีอะไรมากนะฮะก็ถ้าใครที่จะฝึกเล่น ถ้าใครที่เริ่มเล่น Parkour หรือ free running แรกๆเนี่ยเน้น Parkour เป็นหลักดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นพวกท่าคอง พวกท่า double คองอะไรพวกนี้ครับ ก็จะเป็นท่าที่ฝึกได้ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็พอเรามาเริ่ม free running เนี่ย มันก็จะยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็คือการผสมผสานระหว่างการตีลังกากับการวิ่งปีนป่าย ซึ่งเอาเป็นว่าข้อหลักๆที่แตกต่างกัน แต่โดยรวมแล้วไม่ว่าจะเรียก Parkour หรือ free running เนี่ย มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละครับ หรือว่า treasure ก็อันเดียวกันกับ free running คือในภาษาของ free runner จริงๆครับเขาไม่ได้ใช้คำพวกนี้แยกกันนะครับ คือถ้าคุณพูดว่า Parkour มันก็หมายถึงคุณเล่น free running นั่นแหละ ถ้าคุณพูดเรียกว่า free running ก็หมายถึง Parkour แหละ ส่วนคนที่เล่น Parkour หรือ free running นะครับเขาจะเรียกแทนตัวเองว่า free runner นะครับ ผู้หญิงผู้ชายเรียก free runner เหมือนกัน ส่วน Parkour นะครับ บางคนก็อาจจะเรียกว่า parkourer ก็ได้ แต่ว่า ไม่ค่อยมีใครเรียกสักเท่าไหร่คำนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่า free runner นะครับ ส่วนใหญ่เป็นหลัก แล้วก็พวกการแข่งขันอะไรพวกนี้เนี่ยหลังๆมาก็มีจัดมาเยอะขึ้น แต่ว่าพอด้วยสถานการณ์โควิดอะครับมันก็ทำให้ community เนี่ยมันหายไป แล้วก็งานมันก็น้อยลง หลักๆจะมี Red Bull กับ GoPro ครับที่เขาจะช่วยสนับสนุนกีฬาชนิดนี้กับ Monster Monster X ปะนั่นแหละครับ ก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณนี้ จริงๆ มันก็ยังมีเยอะอีกมากกว่านี้นะ แต่ว่ามันก็ยังน้อยนะครับ ส่วนประเทศไทยของเราก็จะมีคนเล่นบ้างนะครับ แต่น้อยมากจริงๆ ส่วนใหญ่จะอยู่ภาคกลางนะครับ ไม่ก็แถบภาคใต้ชลบุรีอะไรอย่างนี้ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยน้อยนะครับ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ อยู่ทางบุรีรัมย์ชลบุรี กรุงเทพจะเป็นหลักครับผม โดยส่วนใหญ่จะเป็นกรุงเทพนะครับ เพราะว่า มันมีอุปกรณ์มีจิมมีอะไรให้เราได้ปีนป่ายได้เยอะและมีที่ให้เราได้เล่นเยอะ ถ้าเราอยู่บ้านนอกเนี้ยเห็นไหมมีแต่ป่ามีแต่เขานะฮะมันไม่ได้มีอะไรให้เล่นเยอะต้นไม้พวกนี้มันไม่ได้ต้นใหญ่มากนะครับ ต้นมันแค่เล็กนิดเดียวนะครับ เดิน เดินเดินนั่งนั่งนอนนอนนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็หักนะฮะ ดังนั้นก็ เล่นยากมากๆนะครับ ในแถบของชนบทนะ ซึ่ง นั่นแหละครับผมความแตกต่างโดยรวมข้อมูลไม่ว่าจะเป็นประวัติหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็มีประมาณนี้นะครับจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แหละแต่ผมขี้เกียจเล่าเยอะเดี๋ยวมันจะยาวเนาะเอาเป็นว่าเรามาย่อยให้รู้เรียนรู้กันแบบสั้นๆง่ายๆนะครับก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งด้วยนะครับกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีสมัคร Membership แล้วนะครับยังไม่มีรางวัลอะไรทั้งสิ้นนะครับแค่ถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนี้ก็กด subscribe ไว้แล้วก็กดสมัครสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีตังค์ไปซื้อหนมกับกิน เที่ยว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใครที่อยากให้เล่าประวัติเกี่ยวกับอะไรอีกหรือว่าอยากจะให้ทำคอนเทนต์แนวไหนลองแนะนำหรือว่าเสนอมาได้ใต้คลิปนี้นะครับผมแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย